สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ทุกคนเนาะ เอาผ้าห่ม เอาผ้าห่มไปปั่นให้ลูกชายก่อน ผมไอ้เติ้ล ส่งไอ้แม่ แจ้งอะไรไปหน่อย ที่แท้ฮักอะตีห้าครึ่งเลยนี่ ฮักแจ้งเบิด เปิดไฟในห้องน้ำอีก เฮ็ดหนูปั่นผ้า สองรอบได้สิแล้ว รอบแรกเสื้อผ้ารอบที่สอง พากันลงมาเถียงนาเลย <coughs> ผ่านไว้เสือลุง ลูกสาวเป็นคนปัดเถียงนาน้อย ฮ่า อะไร อะไรของคุณ อะไรของคุณเติ้ล ต้นปริพัฒน์ เติ้ลณัฐรัตน์ เติ้ลณัฐวัฒน์ เติ้ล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  สบายดีทุกคน สบายดีป้าลุงห้วย ลกหญ้าอะไรได้คือหญ้ายังเต็มเนี่ย ยังออกมากินข้าวนี่ กล้วยมาแต่ใส่กล้วยผู
ช่าง
ไปย่างลูกไปย่าง
ไม่ใช่น้องไม่กินข้าว
พี่ไปทางนี้ไปทางนี้ พี่แมวไปทางนี้
กินข้าว
วันนี้ลงคลิปช้าหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีคลิปถ่าย
เอาแล้ว
ไปดูพี่ดามดีกว่า
ไปหลังถึงนี่
กดงานก็ลงสวยมานี่ เขาลงแน่น้องแค้นกับบ่แม่นจะสิ เจ็ดโมงประมาณ อิงตามเนาะแต่ อีหลาที่ลงลกเนี่ยบ่อีหลา อืม เป็นหยัง ลงลกเอาตีเลยร้อยหนึ่งได้ค่ะ
เดียวนะ แดงนะ
ปาดผู้ หญ้าเลยนี่หญ้า บ่แค่นยางลงมาเมื่อคืนมันเพราะว่า เจ้าควายมาดึงโต๊ะใส่ อืมยางลงมา ขาดขาด ผู้ให้นี่ก็สุดยอด เหยียบจนบ่คุ้ง
มันแห้งมันแห้งหมดเลย
มันตายแล้วเฮ้ย
ตายหัวกินลูก
บ่แล้ว ได้สิกิน ยังอยู่สองไห่
ให้นะลูก
สอง จากลุงโต๊ะใหญ่ลกแถวไรแล้ว หากกันเดียวเห็นนี่สองไห่ หลายสุด นี่ไห่นี่พักแว่นก็เบ้าขึ้นน้องแน่น ป้าว่าพักแว่นก็เอาขึ้นเด้อ ไปไว้ไว้
หอดใจอยู่
ยังบ่หอดทรายอยู่ไอ้ดำ
ป้าดเอาหน้ามาคุ้มพี่น้อง
สบายดีป้าลุงเห็นไหมลูก
ที่นี่ก็อาจารย์เชื่อนขึ้น
โอ้ยลงก็ลงสวย
เขาว่าแปดโมงคนละขึ้น
โนมินี่
จุ๊บเจ้าห้าก็ลงวางเจ็ดโมงนี่
ปะ โนมินี่คือว่าลงมาคุ้มบ่
เขาลงตั้งแต่หกโมงสามสิบสามเดี๋ยวเขาขึ้นไป
คือว่าลงมาคุ้มไอ้ดามบ่ฮึ
สบายดีป่าลูก
นี่นี่กับข้าวเนาะน้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ลงมา
น้ำมีนะป่าลูก นี่เนาะเมียนเนาะนี่นี่เมียนเมียนเนาะตะเถียงนะ
เฮ็ดหยัง
ตะเถียงก็ขึ้น
ส่วนแต่บ่เป็นทัศแตดามเจ้านะ คุยแบบส่วนหมู่ว่าเรื่องบ่เป็นตาสะแตกคุยเพิดคุยเพ้อแล้วก็บ่เฮ็ดเวียก
ไอ้ดำส่วนขึ้นล่ะบ่
ยังได้
ขึ้นจังได้ให้กินกับบ่ทันแล้ว
บง
น้ำหวาน ลกกกหญ้าเด้อลูก ยากกขาวออกได้อีหล่ะ
โอ้ลบออกเบิดเลยนะ
โอ้มึงสิกินหยังซะล่ะ
บ่กินหยังกินไข่นา แต่ห้านี่ยอมเลยนะ
อ้าวกระปาให้น้ำบานบัดอ้าวผู้อดำก็ไปผู้เลย หนาทางล่างนี่ก็มีอดำพี่มาเอาพี่ ใจไว้ไว้ไว้
ไปเรื่อยๆแป้งเสือเอื้อยไปเสือเอื้อยฟ้าแป้งนะ
เพลงสาวเอ๋ยสิ
ดำลงมาเอาพี่
อืม
เสือเอื้อยดิ
เบิ่งดูนี่เนาะไอ้
อี
มึงน่ะป้าให้แต่กู
อืม ขู่กัดเจ้าเอ๋ย
เจอกูกัดบกัดมาแล้วอะ กัดคือยังนี่
น้องน้ำหวานน้องดำ
มีเนาะ
เขาเฮียนของเดียวกันดิสูหวานเข้าห้องใดหวาน
บอ อยู่นี่มสอง
มสอง ไอ้ดำมสาม มึงดูพี่น้องมสามมสามมาเขียนชื่อเจ้าของบ่เป็น
บ่เป็นเหรอ
เล่นโทรศัพท์นะเป็น
ของขวงหาจับบ่มใส่แต่หมู่
เอานี่อ่านได้ อ่านได้เขียนเขียนกับถึงถึงกลาง
ย่างมาใส่อย่าวี่มาอย่างสั้น อ่ามันก็ย้ายลงให้หน้าห้องเก่า
เดี๋ยวก็มาเก็บขึ้นอีก
ลกได้หลายๆจึงฮุบขึ้นมา
จริงเอาปะ
โอ้ยน้อยเดียวหนึ่ง
เสือเอื้อยมาลบผีเด้อ มาเอาหนาเจ้าเด้อหนาเจ้าที่นี่ หนาเฮาไปหอดที่ได้เลย
ไอ้บ้าบอกว่าพี่ดึงตังใส่บอกเชียงเลย
โอ้ยอย่าว่าจะแชทนะจะหน่อยหลานแล้ว เฮาเฮาบอกเขาน่ะเขาไม่ว่าพี่มาหลอกไงหลอกพี่ขึ้นรถมันจังยาน
ร้องอะไรได้
ลอยไปว่า ผีมาแล้วจ้า
เป็นไงดำมันลูกพี่ผมมานอนบ้านเมื่อคืนนี่ยาย ยายมัง
ตอน วาง วางชี้แจงนี่ประมาณ
น่ะละสาวบอกว่ามันจังฮุบขึ้นมา
ห้าโมงนี่เราเก็บเราข้างโอ้ยโอ้ย
ห้าโมงสี่โมงกว่าไอ้ดำ
สี่โมงไปบ่ เราเก็บ
จังว่า จังว่าสู้บ่พากันออกมาจากเถื่อหั่นนะ
แม่น
ฮ้วย
เจ้า
นึ่งข้าวก็จะสุกหวดหนึ่งละฮ้วยยายมั่งเป็นจั่งใดวะยายมั่งเจ็บแฮงบ่
เปิดอาหารเออไทยทิน ไทยทินอะไรก็สร้างเป็นห่วงไร่เป็นห่วงนาเบิ่งไร่เบิ่งนาเด้อกับบักแขก
พวกยัง อืมโพดเนาะเลาห่วงอีหลีหรอเลาบ่ปลงเลาบ่วาง
นะบอกอันแสดงก็ลูกหลายว่าซั่น
บ่ให้ตีลูกหลาย
แต่ว่าเป็นห่วงหลานหั้นนะย้านแม่ตีย้าน
ตีก็ตีให้มันเป็นผู้เป็นคนบ่ได้ตีให้มันตาย
หัวเดี๋ยวอาจจะเจ็บเลยเจ้าก็ว่าเจ้าก็ว่าฝากล้าง
เออยุ่นออกทางนั้นแล้วไอ้ดำก็จะอย่างยุ่นเขายุ่นมาทางนี้มันตกให้หน้าทางนี้อีก
มาใส่หัวข่อยซะ อะไร อีกจะลงยากเนี่ย
บ่มีสัญญาณเลยเครื่องนี้
อื้อ
ยังมีสัญญาณ
ลงยากนี่หรอ
เพื่อสิแล้วคลิปหนึ่งเป็นชั่วโมง ตัวมาแล้วก็พานอีหยังนะ
หก ไอ้แค่จะมาเนียนที่สุด
น่ะได้แค้นกับไอ้เนี่ยยืนยังบัดนี้เบิ่งอือลกหญ้าเสียแล้วยืนแล้วซักผ้าก็จนแล้วนึ่งข้าวก็จนสุกหวดหนึ่งแค้นกับแนนก็ยังบ่ลุกฮ้วยเขาเป็นจั่งใดวะ
ไปห้าวเฮ
ทั้งทั้งบ้านก็ยังบ่ออกมาฮ้วย
ห้าวเฮบ่จะจริง
อืมบ่ได้ห้าวพู้นแหล้ว
เขาเป็น
ช่วยเขาแล้วแล้วก็
เจ๊ดำแล้วปุ๊บเขาหน่ะห้าวเฮเราได้เหอะดึงทกเราได้เหอะทำไมแล้วปุ๊บก็จะเอื้อย
น้ำหวานมื้อใดเข้าโรงเรียนนี่
วันที่สิบห้า
เออไผก็ที่สหาพุ่นเนาะนะน้ำหวานเฮ็ดดีๆลูกนอนขึ้นมันวิด
วันที่เก้าหาเดือนแปดวันที่สิบแปดเดือนหา
เนี่ย
มันเหมือนที่บอกเดือนเก้าวันที่วันที่สองหาเขา
นี่จริง
อืม
ขอยามใส่สาวนี่
เห็นบ่
เออมื้อเดียวกันนี่แหละจะเมื่อเข้าโรงเรียนได้จะเข้าอยู่ไสเข้าอยู่นี่บ่
บ่เขาแล้ว
เป็นหยัง
แง่ไข่แขว
เมื่อคืนนี่ก็พี่ดึงโต๊ะใส่พ่อน้องแคนเอิ้นน้องน้องแทนแต่มันแม่นบ่แม่นแหละมันหูฝาด
ตกน้ำ ก็แม่นเราบ่เคยตัวนะ
หากกูได้ยินน่ะคือเสียงอัน
เอา
เทน้ำเทน้ำในถังใหญ่ออกพรุง
บอกว่าผ้าห้องขอ
ตัวหนึ่งน่ะเสียงฟ้าร้อง
ค่ะค่ะบึ้มค่ะค่ะบึ้ม
สั่งลูกสั่งหลานบ่สั่งยังไม่จักเทื่อ
ก็คือเก่านั่นแหละ
คือว่าทันฮอดเวลาเลาไปก็เลาก็บ่ไปคือว่าแหละ
ไอ้หน่อยเราก็ถึงมาอย่างนั้น เราห่วงเนาะ
เลาห่วงหลายห่วงลูกห่วงหลานห่วงสมบัติห่วงไปเบิด
สวัสดีค่ะพี่น้อง ลงคลิปแล้ว
เอ้ยนี่นี่นี่
เจ้าอย่าสร้างไอ้ดำเจ้ามีหน้าที่ลกคือลก
อืม
เขาจะไปเอาหนาใหม่หรือเปล่า
นี่น้อย
ลกนี่ลกไปนำลำบานนี่ไอ้ดำบ่แล้วให้ปั้นชุมเจ้าสิได้ไปทางใหม่
ย้อนชวนเขาคุยแล้วเขาจำเอาหัวเจ้าไอ้ดำ ถามผู้ใดก็เอาบ่ไอ้ดำบ่
อย่างไม่พอมี
ถามน้องหวานก็บ่ถามน้องแนนก็บ่
อืม
เพราะมันมีเลยมันขึ้นไปแทกกันอยู่น่ะ
ครับ อยากได้
มีก็เป็นหยังหวานเลย
มีก็
เป็นรอง
ว่ามันน่าเสียใจ
ก็ยังแม่น
บ่เอาที่บักดำน่ะมันดูคือหยังนี่
ว่าดุก็แต่ดุกว่ามันสิอยากได้คนดุ
อยากได้คนขี้คร้านติ
บ่
หัว
บ่อยากได้มัน
อยากได้คนผิวพรรณดี
ไอ้ดำนี่ใช้หน้าค่ะหน้าเราเป็นเบิร์ดดำไห้ดำหน้า
แล้วแต่มันมันอยากไทยก็ไทยโลด
นอนเพลเราก็บ่ตื่นเราก็ที่หนึ่งชนะเลิศอีก
เมื่อบ้านนอกแต่บ่มีไผทอมันดอกมันไปเอาโลกผู้สาวมันก็
ไอ้ดำ จะคือมาแต่เหอะจะบ่มีไผอยากได้เจ้าเลย
ย่างแล้วบ่ได้เค
ก็ห้องมันถ่ายเวลาถ่ายรูปก็บ่ได้ใส่กล้องสดเขาก็เอามันเลยเนาะ
เอ้ากูก็บอกเขาตามตรง ที่ชิตัวคือไหนก็นี่ไอ้คือค้าเยอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
ที่จริงเขาอยากไปไทยนะเจน
เจ้าก็เฮ็ดบัตรสปอร์ต
เฮ็ดให้เด้อ ประเทศสิมาคือ
เห็นแหละที่ซาวกวนเราก็เมื่อแล้วประเทศกะ
เอาไปสิเมื่อคือกัน
จะสิเมื่อไสดำ
เมื่อประเทศฝรั่งอินเดียเป็นเสียไปแล้ว
อืม จะสิเมื่อบ้านเกิดจะบ่อยู่ไสบ้านเกิดจ้ะ
อยู่ฝรั่งเศส
ถ้าได้ปะเฮากะ
ทางมันติจะว่านี้
ทางฝรั่งเศส
ม่วนกับกีฬาล่ะพี่น้อง
เออทางมันติจะว่า
ฝรั่งเศสได้
ปล่อยคลิปหน้าเลยจ้ะมาฮอนกลางเว้นเห็นที่ผีบ่
นะอันนี้คือ
ไปแล้วพี่น้องสบายดี